คือมันไม่ไงเราใส่น้ำคือกันบ่ แถวแท้สนับบีบบีลงมัดที่นี่ ทื่นขึ้น บื้ย ขณะนี้เวลาตี 4กับก้อย ซอยจุบ้านเฮา น้องค่อยเสือกกำลังทำการดังไฟ เอาละโคกำลังคนแก้วแล้วเมื่อกี้นี้ครับ
แก้วไว้
กับบัก 40 ดีกรี มันสมอยซอยแล้ว สักเบรกก่อน ว่าแล้วก็ได้
อย่าไปโชว์
เบรก เบรก เบรกนั่งแล้วจะไปจุแก้วสู้กิน มันแก่ข้าวเลย ไปจ้ะ มา โซ่ โซ่ สักตอนกันหน่อย
เหนียวเลยนี่
ตับ ตับ โซ่ โซ่ อ๋อ ตับ ตับดิบๆ นี่พี่น้อง มันปอบเด้ เผ็ดคักบ่ สุดยอดเลย